สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี ตอนเช้าๆของวันที่หนึ่งนะคะหนึ่ง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะมาพบกับแนวทางฮานอยสตาร์ของแอดนะคะแอดจะพยายามลงให้ครบทุกแนวทางนะคะจริงๆแนวทางทุกแนวทางแอดทำทำไว้หมดแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าแอดไม่มีเวลาลงให้นะคะ อ่ะวันนี้แอดจะพยายามลงให้ เยอะที่สุดนะคะแล้วก็ทุกแนวทางนะ อ่าแนวทางฮานอยสตาร์นะคะฮานอยสตาร์ตัวเด่นวันนี้ก็คือห้าเจ็ดศูนย์สี่เก้าห้าวิ่งรูดสี่กับศูนย์วันนี้แอดให้ฟันสี่นะฟันสี่ จับวินในตารางก็จะมีสี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เก้าห้าห้าเก้า ห้าแปดแปดห้า หกหนึ่งหนึ่งหก แล้วก็แปดศูนย์ศูนย์แปดนะเบิ้ลก็จะมีห้าห้าเจ็ดเจ็ดแปดแปด ส่วนตัวเจาะก็จะมีสี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า แล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะตัวเจาะ หรือใครจับวินในตารางตัวเด่นที่แอดให้ก็ได้นะคะจะมีบางตัวที่แอดไม่จับมาแล้วก็จะมีบางตัวที่แอดจะเอา อ่าตารางของ อะไรนะ อ่าลาวสตาร์มาใส่ด้วยนะคะเขาจะสลับกันออกแต่ว่าที่เน้นๆก็คือแอดเน้นวิ่งรูดสี่กับศูนย์แล้วก็ฟันสี่นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปต่อที่ ลาวสตาร์แล้วก็ฮานอย อ่าฮานอยของเราต่อนะคะทุกคน ไปแล้วจ้าโชคดีกันทุกคนนะคะ